หลังจากที่เรียนเรื่อง อความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เขียนอยู่ในรูปแจกแจงสมาชิก ได้แล้วนะคะ ก็คืออาจจะโจทย์ให้แบบเขียนแบบบอกเงื่อนไขมานะคะ แล้วนักเรียนก็เอาเงื่อนไขที่โจทย์ให้เนี่ยไปแจกแจงสมาชิกมาเป็นคู่อันดับต่างๆนะคะ ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขเนาะทำไปแล้วนะคะสี่ข้อเนาะต่อไปนะคะ เราจะทำในทิศทางที่กลับกันก็คือ โจทย์จะให้แบบ แจกแจงสมาชิกมานะคะ แล้วก็ให้เราเขียนแบบบอกเงื่อนไขค่ะอลองดูนะคะ ตัวอย่างนะคะ A นะคะเป็นเซตที่มีสมาชิกดังนี้ นะคะ ส่วน B ก็ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะทีนี้โจทย์ให้มาว่าเซตแบบแจกแจงสมาชิกเนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก นะคะ ถามว่า สมาชิกแบบนี้นะคะ เขียนเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบบอกเงื่อนไขได้ว่าอะไรนะคะเอามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ เขียนเป็นแบบบอกเงื่อนไขว่านะคะเซตของ ความสัมพันธ์เป็นเซตของอะไรคะ สมาชิกข้างในเป็นคู่อันดับนะคะ x กับ y เนาะ x กับ y แล้ว x กับ y นี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสมาชิกอยู่ในผลคูณคาร์ทีเชียนเซตอะไรกับเซตอะไรคูณกันนะคะ ก็จะเขียนว่าเป็นสมาชิกของ นะคะ คราวนี้นักเรียนก็จะเขียนว่าอะไรล่ะ จะเป็น a คูณ b นะคะ หรือ b คูณ a อืม หรือ a คูณ a หรืออาจจะเป็น b คูณ b นะคะ นักเรียนต้องเลือกละ เวลาเลือกก็ต้องดูใช่ไหมคะ ว่า x กับ y เนี่ยมาจากเซตอะไรเนาะเอามาดู x กันก่อนลบสามกับลบหนึ่งมาจากเซตอะไรคะ แน่นอนว่าเป็น a เท่านั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นแน่นอนตรงนี้ a ล่ะ a ล่ะ คราวนี้คูณอะไร ก็ต้องมาดูอีกลบสองกับศูนย์อยู่ในอะไรคะ อ่าอยู่ใน b อย่างเดียวเนาะนะคะ ดังนั้นเป็นสมาชิกของ a คูณ b แน่นอน นะคะ คราวนี้มาเขียนโดยที่ค่ะ อ่าโดยที่อะไรล่ะ โดยที่ก็ต้องมาเขียนว่า x กับ y สัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวขอย้อนไปก่อนหน้านี้เนาะนี่ค่ะ เห็นไหม x y เป็นสมาชิกของ b คูณ a อ่ะ โอเคละ ส่วนนี้ได้นะคะ คราวนี้หลังโดยที่คืออะไร คือสมการนั่นเองค่ะ หรืออาจจะเป็นอสมการแบบข้อสี่นี้ เนาะ ของเราล่ะ x กับ y สัมพันธ์กันยังไงนะคะ x อยู่ใน a ใช่ไหมคะ y อยู่ใน b เนาะ x นะคะ x x x หัวหน้า อยู่ใน a ค่ะ แล้ว y อยู่ใน b ค่ะ x กับ y เป็นยังไงกันคะ นักเรียนต้องมองนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวแล้วกันนะคะ อาจจะแนะนำกันได้แต่ว่า เออแต่ละคนมีไม่เท่ากัน พูดได้ว่าอย่างนี้เนาะ x เป็นลบสาม y เป็นลบสอง อืม สังเกตเนาะ เปรียบเทียบเนาะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์ ยังไงคะ x มันติดลบเยอะ y ติดลบน้อยลง x ติดลบหนึ่ง y เป็นศูนย์เลย แสดงว่า x มันมีค่า น้อยกว่า y ใช่ไหมคะ x น้อยกว่า y แล้วน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่คะ น้อยกว่าอยู่หนึ่ง สังเกตไหมคะ เอา x นะคะ มาบวกหนึ่ง แล้วได้เท่ากับ y เลยเห็นไหม อ่า นี่ก็เหมือนกันค่ะ x เป็นลบหนึ่งนะคะ ถ้าครูเอามาบวกหนึ่ง ผลลัพธ์เป็นศูนย์เท่ากับ y เลยเห็นไหมคะ ดังนั้นพูดได้ว่าเอา x มาบวกหนึ่งแล้ว ผลลัพธ์เท่ากับ y ถูกต้องไหมคะ อ่า ครูเขียนเลยนะคะ x บวกหนึ่ง ผลลัพธ์เท่ากับ y ครูเขียนสลับกันให้ y มาอยู่ข้างหน้า เขานิยมเขียนแบบนี้นะคะ y เท่ากับ x บวกหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จริงไหมลองเช็คดูเนาะ เช็คยังไงคะวิธีเช็ค เอาคู่อันดับ x y อยู่ใน a คูณ b นะคะ ไล่มาเลย x ทีละตัวค่ะ x เป็นลบสามค่ะ แทนค่าเข้าไปค่ะ x เป็นลบสามได้ y เป็นอะไร y เป็นลบสามบวกหนึ่ง มีค่าเป็นลบสองใช่ไหมคะ โอเค x เป็นลบสามได้ y เป็นลบสอง นี่ไงคะ ตัวนี้ ตัวที่เราทำนั่นเองนะคะ ต่อไป x เป็นลบหนึ่งค่ะ x เป็นลบหนึ่งได้ y เป็นอะไรคะ y เป็นศูนย์เห็นไหมคะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นศูนย์อยู่นี่ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปลองแทน x เป็นหนึ่งดูซิว่ามันไม่มีใน อาร์ หนึ่ง เนี่ยจริงไหมอ่า x เป็นหนึ่งได้ y เป็นอะไรคะ เป็นสองนะคะ x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง ไม่มีอยู่ในนี้ ถามว่าทำไมไม่มี เพราะว่าเมื่อเราแทน x เป็นหนึ่งในเซต A นะคะ เราจะได้สอง สองเนี่ยถ้าสอดคล้องกับเงื่อนไขที่เราตั้งไว้ สองต้องอยู่ในเซต B ค่ะ แล้วสองอยู่ในเซต B ไหมคะ ไม่อยู่ใน B เห็นไหมคะ สองไม่อยู่ใน B นั่นเองนะคะ ดังนั้น x หนึ่ง y สอง จึงไม่ได้อยู่ใน อาร์ หนึ่ง ของเรา นะคะ ไม่อยู่ใน อาร์ หนึ่ง ของเรา อ่า x หนึ่ง y สอง ไม่อยู่ใน อาร์ หนึ่ง ของเราก็เลยไม่เอาหนึ่ง สอง มาเขียนแบบนี้ค่ะ นะคะ ต่อไป x สี่ y เท่าไหร่คะ x สี่ y ห้า ห้า อยู่ใน B ไหมคะ ไม่อยู่ ดังนั้นไม่เอามาเขียนนะคะ x เก้า y เท่าไหร่คะ x เก้า y สิบ สิบ อยู่ไหมคะ ก็ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นไม่เอามาเขียน อ่า ดังนั้นของเรานี่ถูกแล้วค่ะ นะคะ ถูกแล้ว อ่า เดี๋ยวดูอีกหน่อย สักสามข้อนะคะ แล้วที่เหลือฝากนักเรียนไปคิดต่อนะ เอามาดู อาร์ สอง อาร์ สอง ตรงนี้นะคะ อาร์ สอง เนี่ย x เป็นลบสอง y เป็นลบสองค่ะ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นลบหนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่ง เอ๊ะ มัน มันน่าจะง่ายๆนะเนี่ย x กับ y เป็นยังไงคะ หน้าตามันเหมือนกัน เห็นไหมคะ เหมือนกันก็ความหมายก็คือมันเท่ากันใช่ไหมคะ เท่ากันแล้ว x และ y อยู่ในเซตอะไรเอ่ย x y อยู่ในเซตอะไรคะ ต่างก็อยู่ในเซต B ไหม ต่างก็อยู่ในเซต B นะคะ จะได้ว่า x และ y อยู่ใน B คูณ B ไหม เพราะอยู่ใน B ทั้งคู่ถูกไหมคะ x y อยู่ใน B คูณ B แล้ว x กับ y หน้าตาเป็นยังไงกัน เหมือนกัน คำว่าเหมือนกันแปลว่ามันมีค่าอย่างไรคะ เท่ากันใช่ไหมคะ อ่า ครูเขียนแบบที่พูดเลยนะ x กับ y เป็นสมาชิกอยู่ใน B คูณ B นะคะ และ x กับ y มีค่าเป็นไงคะ เท่ากัน อย่างนี้ อ่า ต่อไปข้อสี่นะคะ อ่า ข้ามข้อสามไปจะฝากให้นักเรียนลองทำนะคะ มาดูข้อสี่กัน x เป็นลบสาม x เป็นเก้า อยู่ในเซตอะไรคะ A หรือ B A ถูกไหมคะ อ่า ดังนั้นครูเขียนก่อนนะคะ เซตของคู่อันดับ x y โดยที่สมาชิกตัวหน้าอยู่ในเซต A ค่ะ สมาชิกตัวหลังค่ะ หนึ่งกับลบสามอยู่ในไหนคะ อ่า อยู่ใน A เหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้อยู่ใน A คูณ A เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ใน A นะคะ คราวนี้มาเขียนสมการค่ะ x กับ y เป็นไงกันลูก สังเกตนะ x เป็นลบสาม y เป็นหนึ่ง อ่า x เป็นเก้า y เป็นลบสาม เอ๊ะ มีความแบบว่า ยังไงคะ ทำยังไงหนึ่งทำยังไงให้เป็นลบสาม ลบสามทำยังไงให้เป็นเก้า เออ ครูไม่ละ เอาสามมาคูณไหม สามคูณ y ไหม แล้วได้ x ใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่สาม มันมีความเป็นลบสลับด้วย ดังนั้นแปลว่าเอาคูณด้วยลบสามค่ะ คูณด้วยลบสามที่ y แล้วผลลัพธ์จะเป็นค่า x ใช่ไหมคะ คูณลบสามให้ y แล้วผลลัพธ์จะเป็นค่า x ค่ะ นี่ ใช่ไม่ใช่ อันนี้คูณลบสามเข้าไป ผลลัพธ์เป็น x เนาะ อันนี้ก็คูณลบสามเข้าไป ผลลัพธ์เป็น x เห็นไหมคะ ดังนั้นเขียนสมการแบบนี้ได้เลย นะ อ่ะครูเขียนแล้วเนาะ ลบสาม y เท่ากับ x นะคะ แต่จริงๆแล้วหนูต้องเอาไปทวนว่าจริงไหม ใช้ได้กับ x y ที่อยู่ใน A ทั้งทุกตัวไหมนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนลองเช็คดูจะพบว่าใช่นะคะ เช็คยังไงลูกก็เอา y ก็ได้ y ทีละตัวลูก y เป็นลบสาม y เป็นลบสาม x ต้องเป็นเก้า อ่ะ มีอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ y เป็นลบหนึ่ง x ต้องเป็นสาม ไม่ใช่ เอาใหม่ขอโทษ y เป็นลบหนึ่ง x เป็นอะไรลูก x เป็นสาม ดังนั้น y เป็นลบหนึ่ง x เป็นสาม แบบนี้ ถามว่าสามที่เป็น x เนี่ย อยู่ในเซต A ไหม ไม่มีอยู่ เห็นไหมลูก อ่า สามไม่มีอยู่ เขาก็เลยไม่เอามาเขียนนั่นเอง เขาก็เลยไม่เอามาเขียนตรงนี้ อย่างเงี้ยนะคะ หนูก็ทวนทุกอันเลยลูก ปรากฏว่ามันมีแค่นี้ลูก ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะคะ ข้อห้าจะได้ว่า x กับ y อยู่ในเซตอะไรลูก อ่า สังเกตเนาะ x อยู่ในเซต A หรือ B คะ x อยู่ในลบสองลบหนึ่งศูนย์อยู่ในเซต B ไหมอ่า แล้ว y อะคะ อยู่ในเซตอะไร ลบสามลบหนึ่งหนึ่งอยู่ในเซตอะไรคะ ลบสามลบหนึ่งหนึ่งอยู่ในเซต A เนาะ อ่า อยู่ในเซต A คราวนี้เขียนสมการค่ะ สมการ x กับ y สัมพันธ์กันยังไงคะ x ทำยังไงให้ได้ y อ่า ทำยังไงเนาะ หรือว่า y ทำยังไงให้ได้ x อ่า เอาอะไรมาบวกไหม ลองบวกดูไหม บวกแล้วได้ y หรือว่าบวก x แล้วได้ y หรือว่าบวก y แล้วได้ x มีไหมคะ มันก็ยากอยู่เนาะ ดูมันมีความแตกต่างนะคะ แตกต่างยังไง เช่น อันนี้นะคะ x เป็นศูนย์ แล้วเพิ่มขึ้นให้ค่า y เป็นหนึ่ง อันนี้คือเพิ่มขึ้นหนึ่ง อ่า แต่อันนี้เป็นยังไงคะ ไม่ได้เพิ่มมันเท่ากัน เนาะ แล้วอันนี้คะ มันลดค่ะ x เนี่ยลดลงหนึ่งแล้วได้ y นะคะ แสดงว่าใช้ความเป็นเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเนี่ยไม่ได้ เนาะ ต้องทำยังไงคะ ไม่ใช่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่ลดลงใช่ไหม เอ๊ะ มันคืออะไรเนาะ เท่ากันก็ไม่ใช่ นะคะ มันต้องทำยังไง <laughs> คูณสองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะให้คูณสอง อ่ะ ในคูณสองดูได้เท่าไหร่ลูก เอา x คูณสองได้ ลบสี่ อ่า แล้วทำไงให้ได้ลบสามคะ ลบสี่ทำยังไงให้ได้ลบสาม บวกหนึ่งไหม อ่า ลองซิ ใช่ไหม คูณสองแล้วบวกหนึ่ง อ่า อันนี้ใช่ไหม คูณสองได้อะไรลูก x คูณสองก็คือ สองคูณลบหนึ่งได้ ลบสอง ลบสองบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก ได้ลบหนึ่งไหม ลบหนึ่งใช่ไหม เห็นยัง อ่า แล้วอันนี้ล่ะ เอา x ไปคูณสองสิ อ่า ได้ศูนย์ บวกหนึ่งได้ หนึ่งไหม อ่า แสดงว่าเอา x คูณสองแล้วบวกหนึ่งถูกไหม อ่า ลองเช็คดูอีกที เอา x คูณสองสิ ได้ลบสี่ ลบสี่บวกหนึ่ง ได้ลบสามไหม ใช่ เห็นไหม เอาอีกที x คูณสองลูก ลบคูณสองได้เท่าไหร่ ได้ลบสอง บวกหนึ่งสิ ได้ลบหนึ่งไหม อ่า แสดงว่าเอาคูณสองแล้วบวกหนึ่ง x คูณด้วยสอง อ่า เสร็จแล้วเอามาบวกหนึ่ง แล้วจะได้ y ลูก นะคะ เอางั้นเขียนสมการเนาะ x คูณสอง แล้วบวกหนึ่ง ผลลัพธ์จะเป็น y ดังนั้นเขียนได้ว่า y เท่ากับ เอา x คูณสอง แล้วบวกหนึ่ง นะคะ ได้มาจากการสังเกตล้วนๆเลยค่ะ นะคะ ประมาณนี้ อ่า ฝากทำสองข้อ นะคะ สองข้อนี้นะคะ ฝากไปคิดมานะคะ